และวันนี้ก็มีการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะที่ออกมาร่วมประท้วงกันเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรียุบสภาระบุถึงความเป็นห่วงในการบริหารจัดการประเทศในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะที่เต็มไปด้วยปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาปากท้องของประชาชนค่ะ
กันแล้วในฐานะนักศึกษาตอนนี้ที่จบไปแล้วก็ไม่รู้ว่าความฝันของตัวเองหรืออนาคตของตัวเองยังจะมีอยู่ไหมเราก็เลยออกมายืนตรงนี้เพื่อจะบอกว่าเราพร้อมจะเคียงข้างและสู้กับประชาชนทุกๆคนขอให้คุณอย่าหมดหวังและออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
กลุ่มนักเรียนนักศึกษาและประชาชนร่วมชุมนุมหน้าหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลยุบสภา ร่างรัฐธรรมนูญใหม่และหยุดคุกคามประชาชน บรรยากาศในพื้นที่จัดการชุมนุมนักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมชุมนุมก็ได้ชูป้ายข้อความวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลรวมถึงป้ายข้อความตามหาวันเฉลิมนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ถูกอุ้มหายไปจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องการติดตามหาตัว นางสาวกันตารัตนวงศ์ตัวแทนนักศึกษาผู้ขึ้นปราศัยบนเวที กล่าวว่าการชุมนุมครั้งนี้เพื่อแสดงเจตนารมณ์และอำนาจประชาชนเพื่อประกาศว่าประชาชนเป็นใหญ่การแสดงออกทางความคิดตำหนิการบริหารบ้านเมืองของรัฐบาลเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ส่วนข้อเรียกร้องให้รัฐบาลยุบสภานางสาวกันตาระบุว่าที่ผ่านมาชัดเจนว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ได้มีความรู้ความสามารถในการบริหารงานบ้านเมือง
ปากท้องนี่เป็นอะไรที่เหมือนแบบกระทบทุกชนชั้นมันไม่มีใครรอดเลยแบบคือตอนแรกอะเศรษฐกิจมันก็ล่อแร่อยู่แล้วแต่พอ ทหารที่ไม่ได้มีองค์ความรู้เรื่องเศรษฐกิจเข้ามาบริหารประเทศอะมันยิ่งทำให้แบบเศรษฐกิจอะดิ่งลงไปอีกปากท้องประชาชนไปอีกแล้วคือเรื่องพอโควิดเข้ามาคือพังหมดเลยแล้วคือคนตายเนี่ยไม่ได้ตายจากการแบบ ติดเชื้อโควิดนะมันเกิดจากการอดตายทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะรัฐอะไม่ได้เยียวยาหรือไม่ได้บริหารการจัดการต่อโรคระบาดได้ดีกว่านี้
การชุมนุมในครั้งนี้เกิดจากการเชิญชวนผ่านเพจ Facebook ชื่อบัญชีม.เกษตร KU Diary ซึ่งต่อมาอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออกแถลงการว่าไม่ห้ามทำกิจกรรมแต่ขอให้เกิดประโยชน์ต่อบ้านเมืองและอย่าชุมนุมยืดเยื้อซึ่งกลุ่มผู้ร่วมชุมนุมได้ยุติการปราศัยและแยกย้ายกันไปเมื่อเวลาประมาณ 21 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ